สวัสดีครับ พบกับ singo chanel อีกเช่นเคยครับ ไลฟ์คริปโตนะครับ วันนี้ไลฟ์ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชีวิต ถ้ายังมีอยู่ก็ต้องได้สู้กันต่อไปนะครับ อย่าได้ท้อแท้อ่อนแอกันไปนะครับ ถ้ายังไม่ตายเราก็ต้องสู้กันต่อไปคนอยู่ก็อยู่ไปนะครับ ผิดพลาด ยังไงก็อย่าโทษตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะครับ การเรียนการผิดพลาดของเราคือการเรียนรู้นะครับ คือ ความผิดพลาดในชีวิตของเรา เกิดขึ้นมาให้เรารับรู้แล้วก็เรียนรู้กับมัน ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อ เราแบกมันเอาไว้นะครับ งั้นจะเป็นโรคประสาทนะครับ เอาเลยครับไม่รอช้าอยู่ไรเราไปเปิดดูกราฟกันเลยครับ ว่าเป็นไงเริ่มจากด็อกแล้วกันครับ ด็อกก็อย่างที่บอกนะครับ มันมันตัดลงมารอบของมันในกราฟเดน ยังไม่ควรเข้านะครับถ้าจะเข้าก็ควรเนี่ยให้มันตัดขึ้นแบบนี้ครับ เราควรเข้า นี่ เราคิดว่า เนี่ยตีเทนลงมานี่ไม่ผ่านมันลงมาตรงนี้ มันจะทดสอบตรงนี้ รับไม่อยู่มันก็ต้องมาตรงนี้ เพราะว่า ห้าและหกเนี่ยครับ หน้าบายนะครับ แต่แต่ไม่ใช่ไป all in นะครับ เพราะถ้ามันรับไม่อยู่ก็อาจจะ อาจจะลงก็ได้ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ แต่โดยมากเส้น อี เอ สองร้อย วันนี่จะรับอยู่ในกราฟ day มันเป็นทรงขาขึ้นอย่างนี้นะครับ คือ ใครพลาดติดดอยตรงนี้ ก็ถือไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามันทดสอบตรงนี้ได้ ยังไงมันก็ไปตามเป้าที่คุณอีลอนมาร์กนะครับเราเอา extension มาวัดดูก็ได้ ถ้ามันมาตรงนี้ นะครับ อย่างน้อยก็สี่สิบบาท หกสิบบาทนะครับ ที่จะไป หรือถ้ามันรับไม่อยู่ลงมาตรงนี้นะครับ ก็ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ ห้าสิบบาทแถวนี้นะครับ ยังไงก็ต้องไปนะครับ ซึ่งไม่มีตัวไหนไปได้ ถ้า บี ที ซี ไม่ไป เราไปดู บี ที ซี กัน ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า จะดูคู่กันกับ บี ที ซี ตัวอื่นไม่ต้องไปดูก็ได้ครับ ว่าถ้า บี ที ซี ไม่ไป ตัวอื่นก็ไม่ไป บี ที ซี ที เอช บี นะครับ บี ซี หลุด หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยวัน ในกราฟ day นะ มันต้องรอให้ลงมาตรงนี้ มันตัดอาจจะลงมาถึงตรงนี้ก็ได้ครับ เก้าแสน ซึ่ง ตามที่เราดูอยู่นี่นะครับ ไอ้ที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นเว็บสาม สี่ลงมาสี่ก็ได้สี่ไซด์เวย์นะครับ สี่ ลงมาครึ่งทาง นะตรงนี้ ที่เป็น แนวรับสำคัญนะครับ ถ้ามันลงสี่มันจะไปห้า ดูนะครับ สี่จะไปห้า นี่เลย สาม สามล้านกว่านะครับ กับสองล้านกว่า ถ้าห้าแบบ ห้าเป็นห้าจริงๆนะครับถ้าห้าแบบมันมีสามกรณีห้าแบบ มาเท่าที่เดิมหรือสั้นกว่าเดิมก็ได้ นะ มีกฎสามอย่าง แต่ถ้าไม่ใช่ห้าล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ห้าก็ อาจจะเป็นหนึ่งสองก็ได้ครับตรงนี้ขึ้นที่ขึ้นมานะครับ หนึ่งสองลงลึกนะครับ ก็จะลงมาแถวนี้ หกแสน นี่ ก็หน้าบายตรงนี้ครับหกแสน ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับสโตกตรงนี้ครับ มันจะตัดขึ้น ก็ มาวิเคราะห์ให้เท่านี้ครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับดูแนวโน้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่า อย่าทุ่มทั้งหมดนะครับมันเป็นไปได้ทุกอย่าง ถ้าเราพอใจเราคิดว่าราคานี้มัน ถูกเราก็ซื้อเก็บไว้เป็นไม้ๆลงมาอีกเราก็ซื้ออีกก็ได้นะครับ แบบนี้น่าจะดีกว่า เวลามัน ขึ้นไปนี่ก็ขึ้นน้อยเดียวแล้วขายก็ ไม่แนะนำนะครับ ก็น่าจะถือรออย่างน้อยๆก็ให้มันมาเทสที่เดิม ถ้ามันไม่ไม่ไปเราค่อยขายก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอบพระคุณมากครับที่มาตามรับชมรับฟังครับ ถ้ามีอะไร ใหม่ๆหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวแอดมินจะมา มานำเสนอ เรียนให้พวกเราทราบครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเออแนวทางมันเป็นยังไง ครับ เหมือนคล้ายๆดูดวงนั่นแหละครับผม มันจะไม่ฟันธงอะไรสักอย่างหรอกมีแต่แนวทางนะครับ ครับ ครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับรับฟังครับ